โอเคผมคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีชาวเมเกอร์และชาวเมเกอร์ผมในอาร์ตเองครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตห้องกันแล้วนะครับผมอยู่ในช่วงอาร์ตงานช่างวู้ โอเคครับผมหลังจากนี้เราก็กำลังเคลียร์ของจากในห้องครับผมเพื่อหาพื้นที่ในการทำนะครับ นะครับผมผมก็จะรื้อกล่องตรงนั้นครับผมคือกล่องตรงนั้นครับผมจะวางไว้ที่ผมจะวางชั้นวางของครับผม ก็ทำการรื้อของครับผมเก็บให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับผม ผมหยิบกล่องออกมาครับผม อ่า กล่องไม่ทำอะไรครับผมโยนแม่งเลยเกือ โอเค very good โอเคครับหลังจากนี้ก็จะเริ่มการทำนะครับผมนะโดยการเอาใช้วางของครับผมเริ่มมาประกอบกันเลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะรื้อชิ้นส่วนมาแต่ละอันนะครับผม ค่อยๆรื้อทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะ หลังจากนั้นครับผมผมก็อ่านคู่มือที่เขาแจกมาให้ครับผมนะที่เขามีให้นะ ก็จะอ่านว่าเออต้อง อ่านต้องว่าชิ้นส่วนนะผมชิ้นส่วนแต่ละอันนะครับมันคือชิ้นส่วนอะไรบ้างนะผมก็จะมีพวกชิ้นส่วนต่อข้างที่ต่อพื้นต่อข้างบนแล้วก็ ชิ้นส่วนแบบว่าไว้ใส่เอ่อแผ่นไม้บางๆครับผมสองสองฝั่งนะฮะก็จะมีแต่ละอย่างไปนะผม หลังจากนั้นครับผมอ่านเสร็จแล้วเข้าใจแล้วผมก็เริ่มลงมือ Let's go ครับผมนะก็เริ่มต่อขาต่ออะไรคือผมบอกเลยนะว่าการต่อแต่ละชิ้นนี่คือใช้แรงมากนะครับผมคือการเอา เอ่อตะปูหรือเออตะปูนี่แหละฮะ จิ้มเข้าไปในไม้ครับผมแล้วก็ไขไขไขครับผมเหมือนกับเจาะเจาะเข้าไปก็คือต้องใช้แรงกดนะครับในการไขควงนะฮะ แรงกดเข้าไปนะครับผมพูดเลยว่า ก็เหนื่อยอยู่แต่คือเขามีรูให้นิดนึงนะฮะให้เราเจาะเข้าไปง่ายๆ แล้วก็สอดไม้บางๆเข้าไปครับผม นี่ก็คือไม้ที่เอาไว้สอดปิดด้านหลังนะครับ อ่าผมก็ลองเทสเฉยๆนะเพราะว่ามันใส่ได้ไหมเพราะว่าผมดูแล้วว่าร่องมันไม่ได้ครับก็เลยต้องค่อยๆรื้อแล้วค่อยถ่ายใหม่อะไรอย่างนี้นะ โอเคครับหลังจากนี้ก็ผมประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ก็เหลือแค่ใส่น็อตเข้าไปตามตัวแต่ละช่องของไม้นะครับ ก็ค่อยๆใส่ครับ โอเคครับผมผมก็เลยเอ่อทำการเอาชั้นวางของนะใส่เข้าไปข้างในนะครับผมผมก็เลยเพิ่งสังเกตว่าเฮ้ยพื้นข้างล่างผมเป็นไม้นะครับแล้วคือพื้นข้างพื้นที่ชั้นวางของมันเป็นไม้แล้วก็พื้นข้างล่างก็เป็นไม้เหมือนกันมันก็จะไม่ดีอาจจะแบบมีรอยมีนู่นมีนี่ผมก็เลยอ่าเอาที่รองพื้นก็คือไปซื้อที่รองพื้นมานะครับผมก็คือตัดแผ่นดำๆนะก็คือที่รองพื้นนะผมก็เลยตัดเอามาติดกับข้างล่างของชั้นวางของครับผมได้ วางแบบไม่มีรอยอะไรอย่างนี้นั่นกันนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือแบบ เอาแบบปลอดภัยที่สุดก่อนแล้วกันนะคือนะฮะ ก็ทำการวางเข้าไปครับ โอเคครับผมมาจุดที่งานหลักกันแล้วนะครับผมจุดไฮไลท์ผมคือชิ้นนี้ครับผมมันเป็นวัสดุที่ผมสั่งมาจากเอ่อ Shopee นะครับผมเป็นตู้ความชื้นนะครับผมสำหรับใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นกล้องที่ผมใช้ประจำนะครับ อ่าผมก็ทำการแกะกล่องออกมาครับเออสวยงามแล้วก็ทำการยกใส่เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะมีอันนี้เป็นแบบ manual นะครับผมไม่ใช่ auto นะ โอเคครับหลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็เพิ่งสังเกตว่าปลั๊กนะครับผมมันไม่เข้ามันไม่สายมันไม่ถึงกับปลั๊กตัวพ่วงนะครับผมก็เลยอ่ะผมเลยทำการติดกำแพงใกล้ๆให้ปลั๊กอ่ะมันสายเข้าไปได้นะครับผม หลังจากนี้ก็ผมหลังหลังจากที่ผมเคลียร์ปลั๊กเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการเคลียร์ของเข้าไปข้างในจัดเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมวันถัดมาผมผมก็ใครที่ดูตาม ไอ จี ผมนะผมก็ทำการทำผ้าม่านใหม่กันเองนะครับตอนนี้คือผมกำลังปูพื้นนะผมเพื่อปูไว้ก่อนนะเพื่อการว่าผมจะเจาะรูเพื่อเอ่อใส่ตัวล็อกผ้าม่านนะครับผมก็ทำการวางปูให้เรียบร้อยครับผมแล้วเคลียร์ผ้าม่านเก่าออกครับผม คือหลังจากนี้คือผมต้องให้พ่อช่วยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมมาเป็นคนที่ใช้เครื่องเจาะไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็ต้องให้พ่อช่วย นะครับผม อันนี้พ่อเขาก็หยิบมาทำการวัดนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าจากวัดเสร็จก็จะลงมือใส่เอ่อเขาเรียกว่าไงนะตัวล็อกขานะครับตัวล็อกขาผ้าม่านนะฮะ ไอตัวที่ยึดอ่ะเออตัวที่ยึดผ้าม่านนะครับผมก็ทำการมาดูแล้วก็วัดกันนะครับ โอเคผมท่านจาก <coughs> โอเคครับผมนะหลังจากเราวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ mark จุดเรียบร้อยครับผมก็ทำการเจาะกันเลยนะครับผม ก็การเอาสว่านมันเจาะกำแพงนะครับผมก็พ่อก็ทำนะฮะเพราะซึ่งผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันก็เลยให้พ่อทำให้นะครับ หลังจากนั้นพ่อก็รู้สึกเหนื่อยนะครับผมพ่อเลยให้ผมทำบ้างนะก็คือพ่อทำสองจุดผมก็ทำอีกสองจุดนะครับ อืมก็เริ่มทำกันเลยครับก็เริ่มเจาะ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 ครับผม โอเคผมหลังจากเจาะเสร็จแล้วนะครับผมพ่อผมก็เลยเอาการเอ่อตัวยึดน็อตนะครับผมใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะครับแล้วก็ทุบให้มันเข้าลึกๆนะครับผม นะครับผม พวกส่วนเกินๆนะครับผมพ่อก็จะเอาคัตเตอร์มาตัดนะครับผม หลังจากตัดเสร็จแล้วครับผมผมก็เลยทำการเอ่อเอาที่เอ่อที่ใส่ครับผมเสาของผ้าม่านเอ่อผ้าม่านนะครับผม ก็มาตัวยึดเสาผ้าม่านแล้วกันนะผมเรียกอย่างเงี้ยนะครับตัวยึดเสาผ้าม่านนะครับผมใส่เข้าไปนะครับผมในการเอ่อ ก็ใส่ทั้งสองฝั่งเลยครับผมใส่เสร็จก็ จะเริ่มงานถัดไปครับผม ก็จะทำการเอาเสานะครับใส่กับผ้าม่านนะครับผมให้สวยงามนะฮะก็จะใส่แบบสลับฟันปลาผมใส่ซ้ายใส่ขวาใส่ซ้ายใส่ขวานะครับผมแล้วเอาการใส่เข้าไปครับผม สวยงาม very good หลังจากนั้นครับผมผมเห็นเอ่อสีผ้าปูที่นอนครับไม่เข้ากับธีมผ้าม่านเลยครับผมก็เลยพ่อแม่ผมก็เลยซื้อสีเทามาให้ครับผมแต่มันเป็นลายมุ้งมิ้งมากมันเป็นมันเป็นลายแมวนะครับผมทำการปูนะครับผม หลังจากปูเสร็จครับผมอ่า เรียบร้อยนะครับผมผ้าม่านสีดำเออสีเทาเงาสีนะฮะโหเปลี่ยนเป็นสีเทาฮะ สวยงาม อ่าแล้วก็ใช้วางของนะครับผมว้านี่คือใส่กล้องเรียบร้อยนะ นะครับผม มาบนะครับผมอันนี้คือน้ำผมไว้กินประจำนะ โอเคครับโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปคิวเดย์สกเดย์เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ